สิบ คันตีเหยื่อปลอม น่าใช้ไม่ถึงพัน คันตีเหยื่อปลอมในปัจจุบันนั้นมีให้นักตกปลาได้เลือกมากมายหลากหลายยี่ห้อ หลากหลายรุ่นตามรูปแบบการใช้งานต่างๆ วันนี้ขอนำสิบคันตีเหยื่อปลอมที่น่าใช้ และนักตกปลานิยมใช้กัน ในราคาเบาๆไม่ถึงพัน โดยเรทราคาตั้งแต่ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาทไปจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นเวทสำหรับตกปลากระสูบ กระพง ช่อนชะโด ซึ่งหยิบยกมาเพียงบางส่วนเท่านั้น จะมีอะไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง คัน VIOLET คัน VIOLET จากค่ายอดามันฟิชชิ่ง มีสีม่วงและแดง blank กราไฟต์ผสมคาร์บอน ด้ามก๊อกเคลือบ ผสมผสานกับด้ามทรงเบสบอล เท่สุดๆ คันยาว หกและ เจ็ด ฟุต สองท่อน weight แปดขีดสิบห้า ปอนด์ ราคา สี่ร้อยสี่สิบห้า ถึง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สอง คัน MOUNTIAN BASS คันตีเหยื่อปลอม MOUNTIAN BASS จากค่าย เอส เอ็น เอส เป็นคันที่ถือว่าขายดีมาก มีทั้ง bait และ spin เนื้อ blank กราไฟต์ความยาว หกจุดหก ฟุต สอง ท่อนต่อกลาง weight สิบขีดยี่สิบ ด้ามคันลายหินอ่อน ทรงพุดเดิ้ล เท่ไม่ซ้ำใคร ราคาประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปจนถึง หกร้อยสิบ บาท สาม Ashino Basstime คันตีเหยื่อปลอมจากค่ายอาชาพยอง อาชิโน รุ่น Bass Time คันสวยๆ เป็นคันกราไฟต์ลาย X-Cross ทั้งคัน ด้ามยาง อี วี เอ ดีไซน์ผสมด้ามเบสบอล ไกด์ทรงเค มีทั้งคัน bait และ spin คันมีสองสี สีแดงและสีทอง ความยาว หก ฟุต หก และ เจ็ด ฟุต คันสองท่อน weight แปดขีดสิบเจ็ด และ สิบขีดยี่สิบ ปอนด์ ราคาประมาณ ห้าร้อยหกสิบ ถึง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท สี่ คัน Pioneer Emotion คัน Pioneer Emotion มีให้เลือกทั้ง bait และ spin น้ำหนักเบา ตีไกล ดีเหยื่อได้เยี่ยม blank กราไฟต์ยาว หกจุดหก ฟุต สอง ท่อน ไกด์แบบ T-ring weight แปดขีดสิบเจ็ด ด้ามยาง อี วี เอ นอกจากนี้ยังมีรุ่นที่เป็นด้ามก๊อก weight สิบขีดยี่สิบ ปอนด์อีกด้วย ราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ ถึง หกร้อยเก้าสิบ บาท ห้า คัน พี เอส รุ่นช่อนโดสูบ คันจาก พี เอส Group แบรนด์ไทยๆ สำหรับสายล่า มาในโทนสีจี๊ดจ๊าด แดง เหลือง และม่วง blank กราไฟต์คันท่อนเดียว ความยาว หกจุดหก ฟุต weight สิบขีดยี่สิบ ปอนด์ มีทั้ง spinning และ baitcasting ราคาประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หก คัน BISON Blue คันตีเหยื่อปลอม BISON Blue คันสวยๆจากค่ายไบสัน ที่ถือได้ว่าส่งคันตีเหยื่อปลอมขายดีราคาเบาๆออกมาหลายรุ่น เช่นไบสัน เอส สอง เอส สาม และ เอส สี่ ซึ่งขายดีติดตลาด สำหรับ BISON Blue นั้นก็เป็นคันสำหรับงานตีเหยื่อปลอม ตกปลาช่อนกระพงชะโด มีทั้งคัน bait และ spin blank กราไฟต์ความยาว หกจุดหก และ เจ็ด ฟุต มี หนึ่ง และ สอง ท่อน ด้ามจับทรงเบสบอลที่กำลังนิยมกัน มี weight แปดขีดสิบเจ็ด สิบขีดยี่สิบ และ สิบสองขีดยี่สิบห้า ปอนด์ ราคาประมาณ หกร้อยเก้าสิบ ถึง แปดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ด คัน WEEBASS-FINO คัน WEEBASS-FINO เป็นคันจากค่าย WEEBASS มีให้เลือกใช้งานเป็นคัน หกจุดหก หกจุดเก้า และ เจ็ด ฟุต เป็นคัน หนึ่ง และ สอง ท่อน blank กราไฟต์มีทั้ง spin และ bait weight คัน แปดขีดสิบเจ็ด ปอนด์และ สิบขีดยี่สิบ ปอนด์ ด้ามทรงไม้จับกระชับมือ reel seat พร้อมแหวนแต่งเข้าเซ็ต ราคาประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบถึงแปดร้อย บาท แปด คัน O2 Plus Hardcore คันตีเหยื่อปลอม O2 Plus Hardcore ดีไซน์เรียบหรู ดูสวยงามและดุดันในโทนสีดำแดง เป็นคันกราไฟต์ ยี่สิบสี่ ตัน เกรดสูง คันท่อนเดียว ยาว หกจุดหนึ่ง ฟุต weight แปดขีดสิบหก และ สิบขีดยี่สิบห้า มีทั้ง bait และ spinning ราคาประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบถึงแปดร้อยเก้าสิบ บาท เก้า คัน Airgere X-Cross Nano คัน Airgere X-Cross Nano จากค่าย bpo มีทั้ง bait และ spin ถือเป็นคันยอดนิยมอีกคันหนึ่ง เนื้อ blank จะเป็นงานกราไฟต์ X-Cross ทั้งคัน ความยาว หกจุดหก ฟุต คัน bait แบบท่อนเดียว และ spinning แบบ สอง ท่อน ด้ามทรงพุดเดิ้ล เป็นคันตีเหยื่อปลอมสำหรับตกปลาช่อนโดยตรง ด้วย weight แปดขีดสิบเจ็ด ปอนด์ ให้ power lift และแรงดีดเหยื่อดี ตีเหยื่อได้แม่นยำ ราคาประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สิบ คัน Mustad Gram คันเบ็ด Mustad Gram เป็นคันจากแบรนด์มัสตาร์ด ราชาของตาเบ็ดที่นักตกปลาคุ้นเคยดี ปัจจุบันมีการผลิตรอกและคันสู่ตลาดแล้ว โดยตัวคันเป็นคันกราไฟต์ขนาด เจ็ด ฟุต สอง ท่อน ต่อกลาง ด้ามเป็นยาง อี วี เอ มีให้เลือก สาม weight หกขีดสิบสอง แปดขีดสิบเจ็ด และ สิบห้าขีดสี่สิบ ปอนด์ แต่ที่แนะนำก็เป็น หกขีดสิบสอง เพราะราคาจากรายการยังอยู่ในงบไม่เกินพัน ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ครับ เหล่านี้ก็เป็นคันตีเหยื่อปลอม งานกระสูกระพงช่อนชะโด ที่หยิบยกบางส่วนมาฝากกันนะครับ ในเรทราคา สี่ร้อยห้าสิบ ไปจนถึง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคาเหล่านี้ก็อาจมีขึ้นลงนะครับ ก็เลือกชมเลือกใช้ตามความชื่นชอบ ตามงบในกระเป๋าเราได้เลยครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ